โอเค สวัสดีครับผมปั้นจากทีม x10 นะครับก็ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับก็ตอนนี้ผมกำลังพักจากการบาดเจ็บนะครับตามคำแนะนำของคุณหมอนะครับ ความจริงเขาสั่งให้ผมพักตั้งนานแล้วครับก็ตั้งแต่ผมเจ็บแรกๆแล้วครับก็ แต่มันก็ มันเหมือนมันก็อยากเล่นต่อเนาะ แล้ว ผมก็ฝืนมาเรื่อยๆความจริงผมเป็นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเออแล้วก็ ฝืนเล่นมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับ แต่พอหลังจบไอร์แลนด์เนี่ยมันมันเหมือนว่า มันอยาก มันอยากพักแล้วอะเพราะผมรู้สึกว่าผมเล่น ไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็ ไม่เหมือนที่ตัวเอง แต่ว่าเขาเรียกว่าไงนะ ฟอร์มของเรามัน ไม่เหมือนที่ตัวเองคาดหวังไว้ครับก็เลยคิดว่าเออ พักดีกว่าเรากลับมาเล่นให้มันเต็มร้อยดีกว่า มันเป็นแล้วหนักขึ้นเรื่อยๆครับมัน มันไม่เคยหายอะเอาง่ายๆตั้งแต่ตอนผมเป็นมันไม่เคยหายเลย สาเหตุเกิดจากเอ็นข้อมืออักเสบครับก็คือเหมือนว่า เราใช้ ท่านั้นเรื่อยๆใช่ไหมเราใช้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนมัน แรกๆมันก็จะอ่อนแรงพอมันอ่อนแรงปุ๊บมันก็จะแบบ บาดเจ็บละ ก็เหมือนเราหักนิ้วเรื่อยๆครับหักนิ้วหักนิ้วแล้วมันก็จะ นิ้วเราก็จะค่อยๆแบบ เหมือนแบบ อ่อนแรงเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้นครับ ใช่แบบจับเมาส์ขยับเมาส์ผมก็งงเหมือนกัน ผมผมเอ็นข้อมืออักเสบข้างซ้ายเหมือนกันแล้วก็ แล้วก็เป็นฝั่งนิ้วก้อยสองข้างเลยก็คือทั้งซ้ายทั้งขวา ผมก็ไม่รู้มันเกิดจากอะไรเหมือนกัน ก็เลยเป็นสองข้างเลยแฮ่โชคดี ถ้าให้รักษาจริงๆก็คือเมื่อตอนที่ผมพักนั่นแหละครับคือ ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ผมเจ็บมาใช่ปะผมก็ พยายามยกดัมเบลหรือยืดอะไรมาตลอดอะแต่ว่ามันไม่หายเพราะว่า มันเหมือนแบบผมเล่นเยอะด้วยผมเล่นแบบวันละแบบ ห้าหกชั่วโมงรักษาเหรอเออ วิธีการรักษา มัน มันมีแค่ต้องทำ กายภาพอย่างเดียวเลยอะกายภาพแล้วก็ยืดแล้วก็พัก ความจริงมันจะเล่นก็ได้แหละอืมแต่มันก็หลักๆก็แค่กายภาพกับยืดแค่นั้นเลยที่จะทำให้หาย แบบนี้ใช่ไหมดึง ดึงมือไปข้างหลังอ่ะหนึ่งแล้วก็ดึงฝั่งไม่เห็นเหรออ่ะ ดึงมือไปข้างหลังแบบนี้ใช่ไหมหนึ่งท่า แล้วก็อย่างนี้สองท่าปึ๊บ แล้วก็อย่างนี้สาม โอ้ยแล้วก็อย่างนี้สี่ ปึ๊บ ไม่เจ็บไม่เจ็บแต่มันตึงๆแล้วก็ดึงนิ้ว ว่าไปเนี่ยดึงไป ปึ๊บ แล้วก็อะไรอีกวะ มีข้อข้อนิ้วด้วยอย่างงี้แบบดึงไปอย่างเงี้ยแบบกดผมก็ไม่รู้บอกไงเหมือนกันอย่างเงี้ยก็ กดไปข้างหลัง แค่นี้แหละส่วนใหญ่นะที่ทำทำเป็นเซตครับเอ่อสามเซต ตารางอะตารางมันก็จะเป็น เช้ากลางวันเย็น แต่ส่วนใหญ่จะทำตอนเช้ากับเย็นเพราะว่าถ้าทำเยอะเกินมันก็จะอักเสบเหมือนกัน ช่วยเหรอ ก็ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่เจ็บใช่ปะ มันก็วอร์มร่างกายอะ ตอนเราเรียนพละสมัยเด็กๆก็คงจะต้องวอร์มใช่ไหมล่ะแบบ พวกท่าพวกเนี้ยไหล่ ปึ๊บ ว่าไปยืดฟิวแล้วแต่ใช่ไหม เล่นเกมก็เหมือนกันเล่นเกมก็ ต้องวอร์มอะคือ ถ้าไม่เจ็บผมก็ไม่รู้ว่าผมผมต้องทำอะเนาะ ก็คือมันป้องกันการบาดเจ็บได้จริงๆเลยแบบนี้แบบมันเหมือนวอร์มก่อนนะให้แบบเส้นมันแบบ ไม่ตึงหรือว่าไม่อะไรก็ตามแล้วแต่ เอ่อไอ้นี่ ใช่ปะ แล้วก็ยกน้ำหนัก ดัมเบล เอาเป็นว่าดัมเบลอะยกดัมเบลใช่ปะบีบ <laughs> เกือบพูดสั้น บีบบีบบีบไอ้นี่ <laughs> บีบไอ้นี่แล้วก็ยกดัมเบลแล้วก็ แล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงอะพี่มัน มันเหมือนแบบว่าต้านอะแบบว่า ไม่ขยับแขนขวาใช่ปะแล้วก็ต้านไปอย่างเงี้ย ให้ให้ให้มันให้มันเก่งตรงเนี้ยเหมือน plank อะนึกภาพใช่นึกภาพใช่ปะเออเนี่ยให้มันเก่งฝั่งนี้ แล้วก็ แล้วก็ บีบ บีบลูกๆกลมแล้วก็ดึงผ้าแบบ ดึงสองฝั่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อืมดึงอย่างเงี้ยมันจะมีแค่นี้ ส่วนใหญ่ที่ผมทำนะ ส่วนท่า มันจะมีท่าที่ เอ่อ เฉพาะไปอีกอะแบบ เฉพาะจุดจุดนี้จุดนี้เฉพาะนิ้วโป้งอะไรเงี้ยแบบ แล้วแต่แบบมัน ซึ่งผมไม่ค่อยได้ทำผมผมทำท่าที่มันแบบ กินหลายกินหลายส่วนอะแบบว่า ออกกำลังกายได้หลายส่วนของกล้ามเนื้อมันมันจะออกแบบตรงไหล่ด้วยตรงตรงแขนด้วยแล้วก็ตรงข้อมือด้วยนิ้วด้วยอะไรเงี้ย ถ้าให้นับว่าพักจริงๆก็คือตั้งแต่ตอนที่ผมประกาศพักนั่นแหละ อันนี้อันนี้อันนี้คือพักจริงๆละคือ ดูแลตัวเองเต็มที่นอนว่าสั้นแล้วแต่ นอนกินน้ำเออกินน้ำเยอะๆด้วยมันมันจะทำให้ เราเรียกว่าไงฮิวไวดีขึ้นนิดหน่อยนะมัน เออมันก็มันก็ ปกติผมตื่นมาแล้วผมจะปวดปวดข้อมือแต่ตอนนี้ผมผมไม่ปวดละแล้วก็ มันจะมีช่วงเวลาให้ผมแบบรู้สึกสบายขึ้นมาหน่อยอะเพราะแบบส่วนใหญ่แล้วมันจะปวดแบบตุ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 บ ทั้งวันเลย แต่ตอนเนี้ยผมรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยแบบไม่ปวดไม่อะไรแต่เดี๋ยวมันก็ปวดแหละอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง เป็นจนชินแหละแต่ว่าเอ้ยมันมันดีขึ้นจริงมันดีขึ้น เบอร์ลินผมไม่น่าทันเอาจริงแล้วก็ ถ้าเบอร์ลินมันอีกไม่กี่เดือนเองไงอีกเดือนเดือนเดือนหน้าเองนี่ใช่ปะทุกคน ทุกคนซ้อมของตัวเองแล้วอะครับเรา ถ้าผมจะไปแทนใครตอนนี้มันเหมือนแบบเหมือนแผนที่เขาวางมาตั้งแต่ซ้อมตอนตอนที่ผมไม่อยู่ตอนที่ผมพักไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องจูนกันใหม่อะไรอย่างงี้แล้วก็ ผมบอกกับพี่แบงค์ไว้แล้วว่าสุดอะครับบอกว่า ถ้าเราไปเบอร์ลินพี่เล่นเลย ผม ไม่ไป <laughs> โอ้ ไม่มันมันก็ มันก็เหมือนแบบว่าผมก็ไม่อยากไปแบบอยู่ๆให้เขาเล่น S E A Final แล้วแบบถ้าเราได้เข้าเบอร์ลินแล้วผมไปเล่นเบอร์ลินอย่างเงี้ยผมก็แบบผมคิดว่ามันก็ไม่แฟร์กับ Happy Bank ใช่ปะล่ะ ผมก็เลยเออถ้าเขาได้ไปผมก็ เออก็ให้เขาเล่นเลยดีกว่าอะไรอย่างงี้ ก็ ความจริงผมเล่นได้ตั้ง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 นานแล้วผมเล่นได้แต่ว่า ผมเล่นได้ไม่เยอะแต่คือนั่นแหละก็ที่ผมไม่หายเพราะผมเล่นเกินเกินนั้นนั่นแหละผมเล่นแบบเล่นไม่หยุดเลยอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็ไม่หายไม่ครับส่วนใหญ่ก็คือเขาบอกว่าแบบเออผมต้องพักแค่นั้นแหละแล้วก็พยายามอย่าเล่นแต่ว่าถ้าเกิดว่า จำเป็นต้องเล่นหรือว่าแบบอะไรก็ตามแล้วแต่ก็ เล่นแล้วก็อย่าลืมยืดอย่าลืมออกกำลังกายอย่าลืม ทำทุกอย่างให้พอให้ให้เสร็จหลังจากนั้น แล้วก็อย่าเล่นเยอะแค่นั้นแหละ ตอนนี้ ไอไอผมรู้สึกข้อ ข้อมือผมแข็งแรงมากเลยตอนเนี้ยแต่แบบมันก็ยังเจ็บอยู่นะแต่คือปกติอะตอนแรกที่ผมบีบมันเนี่ยครั้งแรกอะผมบีบอย่างเงี้ยแบบมือสั่นมากๆแบบอย่างเงี้ยแหละแต่คือตอนเนี้ยผมแบบ สบายแล้วใช่ปะเนี่ยอันนี้คือแข็งแข็งแรงละแต่มันก็ยังยังไม่หายเจ็บหรอกแล้วก็ยกน้ำหนักผมรู้สึกว่า เดี๋ยวผมจะเพิ่มระดับแล้วตอนแรกผมยกหนึ่งกิโล ตอนนี้สองกิโลเดี๋ยวจะเพิ่มไปสามกิโลละก็คือมันก็เริ่มแบบ มันเริ่มชิลขึ้นแล้วอะ แล้ว ใช่ ซึ่งถ้าผมหายอะผมก็รู้สึกว่าผมก็คงไม่กลับมาเป็นต่อหรอกเพราะว่าถ้าผมกลับมาเป็นต่อผมคงเออไปแล้วอะเพราะแบบผมรู้ทุกอย่างแล้วว่าแบบผมควรยืดผมควรทำอะไร อะไรอย่างงี้ แล้วก็วิธีการป้องกันบาดเจ็บอะ ง่ายๆเลยเราเราเราไม่จำเป็นต้องบีบ เราไม่จำเป็นต้องยกอะไรก็ตามแล้วแต่แค่วอร์มร่างกายครับแค่ยืด แบบไปแล้วแต่ยืด ครั้งละประมาณ ครั้งละประมาณสิบวิสิบสามวิ อะไรเงี้ย แป๊บเดียวอะแค่แบ่งเวลาก่อนเล่นสักสองสามนาทีแล้วมาทำแล้วก็อย่าลืมหมุนอย่างเงี้ย ผมเป็นการวอร์มอะสองข้างใช่ไหม แค่นี้แหละ มันก็ มันก็คือการวอร์มแล้วอะแล้วมันจะใช่เหมือนเหมือนวอร์มก่อนเล่นกีฬาทุกแบบเลยครับมัน มันป้องกันบาดเจ็บมันไม่ได้ทำให้เราไม่บาดเจ็บนะแต่ว่ามันป้องกันอาการบาดเจ็บได้แบบ เยอะกว่าที่เราไม่วอร์มอะ ซึ่งเดี๋ยวนี้แบบทุกคนมันอยู่แต่ในบ้านใช่ปะ เวลามันเล่นเกมก็เล่นทั้งวันทั้งคืนใช่ไหมแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยก็สำคัญไหล่ ไหล่คอหลัง ขาผมก็สำคัญนะไม่รู้ดิขาเวลาผมเล่นผมชอบเกร็ง คือ ทุกอย่างอ่ะมันต้องมันต้องยืดเอาจริงง่ายๆไปเล่นโยคะก็ได้ครับโยคะมันยืดยืดยืดหมดทุกส่วนอยู่แล้วอะ แค่นั้นอะ มันก็เหมือนป้องกันเราละแล้วมันไม่ได้แค่ป้องกันให้เราแค่แค่การเล่นเกมมัน มันไปถึงแบบการใช้ชีวิตทั่วไปเลยอะประจำวันของเราเราเราจะไม่ปวดเราจะแบบตัวไม่แข็งเราจะยืดได้สบายอะไรเงี้ย คือมัน มันมีแต่ข้อดีนะที่ผมเห็นโยคะ นอกจากทำเยอะเกินนะมันทำให้แบบ กล้ามเนื้ออักเสบ ไม่แต่มัน ไม่ไม่ไม่ใช่โยคะแบบ extreme ขนาดนั้นผมแค่แบบว่ายืดทุกส่วนของร่างกายแบบยืดขายืดแขนยืด ทุกอย่างของร่างกายเฉย เอาแบบ basic อะครับอะไรเงี้ย มันทำง่ายแล้วจริงไม่ยาก ใช่ใช่ตอนตอนแรกมันจะแบบ มันจะแบบเจ็บมากอะแล้วแล้วมันจะตึงมากอะ ใช่แต่คือตอนเนี้ยผมผมทำได้ค่อนข้างง่ายขึ้นแล้วอะแบบผมทำประมาณสี่ห้าครั้งเองมั้งแบบยอมฝืนอะแบบยอมแบบกัดฟัน <sniffs> นั่นแหละแล้วแล้วแล้วมันจะดีขึ้น ผมรู้ว่าคนเอ็กเอ็กเทนทุกคนเก่งครับแบบถ้าให้ ถ้าให้เรียงรายชื่อเลยผมก็พูดไม่หมดเพราะผมคิดคำพูดไม่ออกหรอกแต่ว่า ผมรู้ว่าทุกคนซ้อมซ้อมหนักแล้วก็ ผมก็เหมือนเบื้องหลังอะเนาะแต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรหรอกนะผมแค่นั่งดูว่าเขาซ้อมทำอะไรกันบ้างแล้วก็แอบไปส่องอยู่บ้าง เต็มที่อยู่แล้วอะต่อให้จะไม่มีผมก็ตามหรือว่าต่อให้ให้พี่แบงค์จะลง พี่แบงค์ผมรู้สึกว่าพี่แบงค์ทำงานหนักสุดแล้วนะตอนเนี้ยคือพี่แบงค์ไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วก็ต้องกลับมาเล่นแล้วก็ต้องมาแทนผมอะไรเงี้ยคือพี่แบงค์ทำงานหนักมากก็ ผมรู้ว่าแบบยังไงทุกคนก็ต้องได้ไปเบอร์ลินนะไม่ได้กดดันแต่ว่า ผมรู้สึกว่าทีมผมเก่งพอ ต่อให้จะไม่มีผมก็ตามสู้ๆครับ ผมอาจจะกลับมาไม่ทันเบอร์ลินก็ ฝากเชียร์พี่ๆ x สิบ ผมด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราได้ไปแข่ง แชมเปี้ยนใช่ปะ ผมกลับมาแน่ ได้ไปอยู่แล้วปะแชมเปี้ยน